ที่นี่ผาฮีนะคะ เชียงรายค่ะ
ได้ได้หมด
ผาฮีนะคะ ตอนนี้เราอยู่ผาฮีค่ะ พาบิงบิงมาเที่ยวด้วย นี่นะคะ ผาฮีสวยมากเลยค่ะ ตรงนี้จะสวยมาก ฝั่งนู้นเป็นฝั่งพม่านะคะ ผาฮีค่ะ
ไม่ถ่ายแนวนอน
มีบ้านพักนะคะ มีโฮมสเตย์อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ ข้างล่างนะคะ ตอนคืนจะสวยมาก เช้าเช้าถ้าคุณตื่นมาทันจะเห็นหมอก ตอนนี้ก็ยังมีหมอกอยู่นะคะ ผาฮีค่ะ เชียงรายนะคะ ฝั่งนู้นคือฝั่งพม่าเลยนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ พาวิ่งวิ่งเที่ยวด้วยนะ
วันนี้มันไม่มีหมอกมา
ผาฮีนะคะ อันนี้ข้าวโพดผาฮีค่ะ เราขึ้นมาบนผาฮีกันนะคะ
เออย้อนแสงป่ะ
มันสายแล้วมั้ย
ย้อนแสงป่ะ
มันสายแล้วมั้ย
เสียจุ้ยอย่างเลย
เออยังจุ้ย
เสียจุ้ยเลย ติดลมป่ะ